สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2567 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้ง 7 วันเกิดนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีทั้งสำรับ 78 ใบครบของทุกๆวันเกิดนะครับแต่ดวงของแต่ละวันเกิดนั้นดีพอๆกันนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดไพ่ดีๆเหมือนกันได้เช่นกันนะครับ ก็ขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็หมอยนขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับดวงวันที่ 17 นี้นะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดบ้างนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับ Two of Swords สองดาบนะครับแล้วก็ Page of Cups เด็กถือถ้วยแล้วก็ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะครับวันนี้ ชาววันอาทิตย์นั้นการงานหรือธุรกิจของท่านก็มีการบริหารไปในทิศทางที่ดีนะครับเกิดความสำเร็จง่ายได้นะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างก็ตามนะครับที่อาจจะเป็นปัญหาจุกจิกเข้ามานะครับแต่ก็สามารถคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆได้สำเร็จเบ็ดเสร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับบางคนนั้นอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรที่อาจจะยากสักนิดหนึ่งนะครับบางสถานการณ์นั้นอาจจะมีเข้ามาทำให้การตัดสินใจ ลำบากแต่ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาส่งเสริมที่จะเหมือนกับเป็นสิ่งที่เป็นเซอร์ไพรส์นะครับเป็น เข้ามาเกื้อหนุนในการตัดสินใจนั้นเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องในทิศทางที่ดีนะครับส่วนธุรกิจออนไลน์ของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็เติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของการเงินวันนี้การเงินก็เข้ามากับความสำเร็จของการงานนะครับที่มีความมั่นคงนะครับใครที่ทำธุรกิจออนไลน์นะครับก็ดึงดูดธุรกิจสื่อสารใดๆนะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีบางคนก็จะมีการเงินที่ไม่คาดคิดว่าจะได้นะครับก็จะมีเข้ามาเสริมเพิ่มเติมในทิศทางที่ เหลือเชื่อก็ได้สำหรับบางท่านนะครับแต่การใช้จ่ายในวันนี้ก็จะจุกจิกสักนิดหนึ่งนะครับของชาววันอาทิตย์นะครับแต่อาจจะ ไม่ได้มากมายอะไรมากนักนะครับแต่อาจจะเป็นรายจ่าย ส่วนย่อยๆมากมายหลายๆอย่างนะครับที่มีเข้ามาส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะคนโสดบางคนก็ยังคิดยากนะครับในเรื่องของความรักที่ยังตัดสินใจยังไม่ได้ว่ารักตกลงจะมีหรือไม่มีมีดีหรือไม่ดีนะครับส่วนบางคนก็อยู่กับการงานมาหน้าที่ต่างๆนะครับก็ไม่ใส่ใจในเรื่องของความรักส่วนบางคนก็จะมีเข้ามากับที่คาดไม่ถึงนะครับสถานการณ์ของความรักที่อาจจะพบใครเข้ามาสักคนหนึ่งมาสร้างความ หวั่นไหวนะครับที่บางทีในใจนั้นอาจจะไม่ได้คิดอยากจะมีรักแต่ก็เข้ามา เหมือนกับที่ไม่หวังเอาไว้นะครับแต่ก็ทำให้ เกิดสภาวะของการตัดสินใจยากนะครับในการที่จะมีรักหรือไม่มีรักแต่ว่าก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้เกิดความหวั่นไหวในจิตใจนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นนะครับความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับแต่บางคู่นั้นก็ให้ปล่อยวางบางสถานการณ์ลงนะครับไอ้เรื่องที่เป็น จุกจุกจิกจิกเรื่องที่เล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ควรนำมาใส่ใจในสถานการณ์ของความรักนะครับเพราะ เพื่อจะให้ความรักนั้นมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีก็ควรที่จะเติมเต็มกับสิ่งที่มัน เป็นพลังแห่งความสดชื่นนะครับอะไรที่ไม่เคยให้กันนะครับก็มอบความรู้สึกดีๆให้กันก็จะทำให้ความรักนั้นมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีตัดเรื่องที่มันเป็นเรื่องไร้สาระออกไปนะครับก็จะทำให้ความรักความมั่นคงในทิศทางที่ดีไพ่ใต้สำรับนะครับ อัศวินถือเหรียญนะครับความมั่นคงที่เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่จะสร้างรายได้รายรับในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับส่วนในเรื่องของความรักตาเคยปฏิบัติมาอย่างไรก็เป็นแบบนั้นนะครับมีเดินหน้าไปด้วยความมั่นคงแต่ไม่มีอะไรเรื่องที่เป็นเซอร์ไพรส์นะครับการเติบโตได้ต่อเนื่องในทิศทางที่ดีการคิดการตัดสินใจอะไรนั้นจะอยู่ในเหตุในผลในทิศทางที่ดีนะครับบางสถานการณ์ก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเทวดาฟ้าดินนะครับก็ประกาศสิ่งดีๆก็มาเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีช่วยส่งเสริมนะครับ การบริหารที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็การมีเหตุมีผลวิเคราะห์ในทิศทางที่ดีนะครับพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาก็เคลื่อนหนุนมาในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับก็มี2 1 1 1 3 1 2นะครับก็ขอชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับ Eight of Cups 1ถ้วย Three of Wands 3ไม้เท้าแล้วก็ Nine of Swords 9ดาบนะครับโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามากับชาววันจันทร์นะครับหรือเป็นข่าวดีๆในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจนะครับ ก็เป็นข่าวดีๆคนว่างงานก็อาจจะมีสถานการณ์ของการได้รับมอบหมายงานเข้ามาให้ได้มีทำนะครับหรือบางทีก็มีงานโครงการชิ้นใหม่ๆนะครับที่เข้ามานะครับเป็นชิ้นใหญ่ๆ ธุรกิจของใครที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะมีการเริ่มต้นอะไรที่ขยับขยายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะเดินหน้ารุกคืบไปสู่ความเติบโตมากกว่าเดิมนะครับแต่สถานการณ์นั้นอาจจะมีทำให้มีการคิดกังวลอยู่บ้างนะครับในสถานการณ์ของการที่จะรุกหน้าเดินหน้าหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของธุรกิจการงานนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ของการคิดกังวลไปเกินความ ที่จะเป็นนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของการงานธุรกิจนั้นก็เป็นระบบระเบียบในทิศทางที่ดีนะครับที่เดินไปตามขั้นตอนตามแบบแผนนะครับแต่อาจจะทำให้ชาววันจันทร์นั้นอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะคิดมากก็ได้นะครับทุกอย่างนั้นจะเข้ามาในพลังที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินนั้น บางคนอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายนะครับที่อาจจะทำให้คิดอยู่ในวันนี้นะครับแต่สถานการณ์การเงินก็จะเข้ามาด้วยความคล่องตัวที่ดีนะครับกับการดึงดูดมาจากพลังแห่งการสื่อสารการใช้คำพูดใดๆนะครับที่ดึงดูดเงินเข้ามาหรือโอกาสของใครที่มามอบพลังในเรื่องของ การเงินเงินก้อนโตๆในเรื่องของบ้านของรถเข้ามานะครับสำหรับบางคนที่จะได้รับนะครับอาจจะเป็นใครที่มีความเสน่หามอบพลังของการเงินหรือทรัพย์สินเกี่ยวกับบ้านกับรถมาให้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาคลี่คลายอะไรที่มีความกังวลอยู่ได้ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดก็มีโอกาสนะครับในการที่จะพบรักดีๆเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับบางทีมีการเดินทางนะครับก็จะมีการพบรักกับใครสักคนหรือการออกสังคมนะครับออกพบกับคนหลายๆฝ่ายในสถานที่ต่างๆก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะเข้ามาสร้างความรู้สึกที่จะคบกันต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับตาคู่ใดที่มีสถานการณ์ของการคิดมากในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมีการ เจรจาคุยกันเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีที่มั่นคงนะครับก็เติมเต็มพลังดีๆเข้าหากันกับพลังแห่งความรักที่รักล้นใจนะครับเพื่อให้สถานการณ์ของความคิดมากอะไรต่างๆนั้นได้คลี่คลายออกไปในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใต้สำรับนะครับ Two of Wands 2ไม้เท้านะครับการรอจังหวะหรือการเตรียมโครงการอะไรในการที่จะรุกคืบหน้าต่อไปนะครับก็เป็นการเตรียมพร้อมในทิศทางที่ดีที่จะเดิน ไปข้างหน้าต่อไปกับความสุขสดใสความสำเร็จนะครับกับไอเดียต่างๆที่มีพร้อมเสร็จอยู่แล้วที่จะเดินลุยหน้านะครับเพราะทุกอย่างจะเปี่ยมไปด้วยผู้สนับสนุนที่ดีนะครับเพื่อร่วมงานที่ดีพลังแห่งการบริหารที่มีคุณภาพนะครับที่จะนำไอเดียดีๆเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาเดินหน้าต่อไปกับบริหารที่มีคุณภาพนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ก็มี1 3 9 2นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงของท่านในวันนี้ Queen of Swords ราชินีถือดาบ Seven of Swords แล้วก็ Ten of Wands 10ไม้เท้านะครับวันนี้การบริหารการจัดการการตัดสินใจนะครับของชาววันอังคารก็สามารถบริหาร จัดการการงานหรือธุรกิจของท่านเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้นบางจะมีสถานการณ์บางสถานการณ์เข้ามาทำให้มีการชะเง้อชะงักมีการชะลออะไรก็ตามหรือมีการพะวงอะไรอยู่ก็ตามนะครับก็จะสามารถที่จะบริหารจัดการได้ในทิศทางที่ดีมีการผ่อนปรนมีการยืดหยุ่นอะไรออกมาในทิศทางที่ดีนะครับพร้อมที่จะรับความคิดเห็นของผู้อื่นในทิศทางที่ดีวันนี้อาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยกับภาระหน้าที่ที่มีเยอะมีหนักอยู่พอสมควรนะครับของชาววันอังคารในวันนี้นะครับที่จะต้องลุย กับภารกิจของท่านนะครับบางคนนั้นการงานอาจจะมี การ ทำให้มีการยืดเยื้อนะครับอาจจะไม่เสร็จตามกาลเวลาจะมีการหอบหิ้วกลับไปทำต่อที่บ้านก็ได้สำหรับบางท่านหรืออาจจะมีการยืดเวลาจากปกติออกไปนะครับเพื่อให้เสร็จตาม ออเดอร์หรืออะไรก็ตามนะครับก็เป็นที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยพอสมควรในวันนี้ในเรื่องของการเงินนั้นนะครับการเงินก็เข้ามากับความ งานที่มีเยอะนะครับก็งานมากขยันมากก็ส่งผลในเรื่องของราย ได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับการใช้การจ่ายก็อยู่ในระบบที่ควบคุมบริหารในทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสถานการณ์ของไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะครับที่บางทีสถานการณ์ของการเงินที่มีใครจะช่องเอาเปรียบเอา เล่ห์เหลี่ยมอะไรมานะครับหรือในเรื่องของอะไรก็ตามที่จะเข้ามาทำให้สุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเสียเงินหรือเสียทรัพย์สินได้อันนี้ก็ให้รอบคอบในทุกๆด้านเอาไว้นะครับแม้กระทั่งในเรื่องของความเปรอเรอของชาววันอังคารเองนะครับที่ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับคนที่โสดบางคนก็ยังมีตั้งกำแพงเอาไว้นะครับไม่เปิดเส้นทางของความรักให้เข้ามาเต็มที่นักบางทีก็แม้จะมีช่องโหว่ที่จะให้เข้ามาบ้างก็ตามนะครับแต่ส่วนมากก็จะปิดไว้แน่นหนานะครับส่วนบางคนนั้นอาจจะไปเจอรักที่อาจจะมีปัญหาได้นะครับรักที่อาจจะบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นดีเห็นงามนะครับที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์เกิดขึ้นหรือไม่ก็บางทีรักที่มีอะไรแอบแอบแฝงแฝงอยู่นะครับไม่เปิดเผยในความกระจ่างให้เห็นนะครับส่วนบางคนก็อยู่ในสถานการณ์ของการรับผิดชอบหน้าที่การงานอยู่นะครับจึงไม่ใฝ่หาในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นความรักความสัมพันธ์บางคนก็พยายามปลอนปนนะครับในสถานการณ์ของความรักที่ไกลที่ทุ่มเทอยู่ในเรื่องของการดูแลงานหนักงานมากจนเกินไปนะครับไกลที่ เป็นกังวลในความรักความสัมพันธ์ก็พยายามปลอนปลนสถานการณ์เพื่อให้ไปสู่ของทิศทางที่เข้าใจซึ่งกันในทิศทางที่ดีนะครับส่วนไพ่ไทยสำรับในวันนี้ของชาววันอังคาร Page of Cups เด็กถือถ้วยนะครับสถานการณ์ที่บางทีเข้ามาเหมือนกับเป็นสิ่งเซอร์ไพรส์นะครับที่เข้ามา ที่ไม่อยู่ในโครงการหรือไม่อยู่ในแนวแบบแผนนะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้เกิดรู้สึกดีสดชื่นเบิกบานนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จเติบเต็มในทิศทางที่ดีนะครับสู่ชัยชนะนะครับซึ่งบางคนนั้นบางทีก็ รอจังหวะพักเหนื่อยอยู่นะครับที่จะลุยต่อไปแต่ว่าก็มีสิ่งดีๆก็มาเติมเต็มในทิศทางที่พึงพอใจนะครับสี่เหรียญนะครับความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับชัยชนะที่มีเข้ามานะครับบางทีก็เนี่ยอยู่พักนิ่งๆแต่สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารก็มี1371011นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงของท่าน The Lover นะครับ The Star นะครับแล้วก็ Five of Pentacles 5เหรียญนะครับการงานหรือธุรกิจของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มีการใส่ใจทุ่มเทด้วยความรักในทิศทางที่ดีนะครับการที่มีเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนก็ส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาหรือมีการด้อยคุณค่าลงไปนะครับก็จะกลับมาฟื้นตื่นตัวส่งการเติมเต็มพลังในทิศทางที่ดีที่จะสู่ความสำเร็จสู่ความมั่งคั่งเจิดจรัสต่อไปเปล่งประกายรัศมีออกมาเป็นทิศทางที่ดีนะครับออกจากสถานการณ์อะไรที่มันทำให้เป็นความยุ่งยากนะครับแล้วก็มีสิ่งที่ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับบางคนอาจจะมีเส้นสายการงานหรือธุรกิจของท่านก็มาเสริมเพิ่มเติมในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนการเงินนั้นการเงินก็เข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับใครที่มีสภาวะต่างการเงินที่มีปัญหาหรือสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีกับการเงินที่หลั่งไหลก็มาปรับสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับบางคนก็มีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาบ้างนะครับอาจจะปลายเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้มากมายนะครับแต่ก็เข้ามาเติมเต็มให้เกิดความรู้สึกดีๆหรือบางคนที่อาจจะ มีเส้นทางการเงินรายได้ใหม่ที่เข้ามาเป็นรายได้ที่ดีที่เข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นความรักความสัมพันธ์ก็มีการดูแลใจใส่กันในทิศทางที่ดีนะครับคู่รักใดที่มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยราบรื่นก็จะมีการปรับสมดุลด้วยการใส่ใจทุ่มเทดูแลกันในทิศทางที่ดีเพื่อปรับสมดุลความรักความสัมพันธ์นั้นให้ไปสู่ของความสมหวังความสุขความเบิกบานนะครับส่วนคนโสดนะครับก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นดีๆได้เช่นกันนะครับที่อาจจะ มาจากการงานหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ดึงมาให้พบได้เจอแล้วก็เกิดความรู้สึกดีๆส่วนคนที่อยู่ในสภาวะของไม่ค่อยสดชื่นทางจิตใจอาจจะ ความรักที่ผ่านมาทำให้เป็นปัญหานะครับก็จะมีอยู่ในสถานการณ์ของการ ปรับปรุงเยียวยาร่างกายจิตใจให้เกินสู่สภาพปกตินะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับ Seven of Swords นะครับสถานการณ์ของการคลี่คลายอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาอะไรที่เป็นปัญหากับชาววันพุธกลางวันนะครับก็จะคลี่คลายออกไปในทิศทางที่ดีแล้วก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในเต็มไม่ว่าสถานการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นที่อาจจะไม่ได้คาดคิดอะไรก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะจัดการแก้ไขปัญหานั้นออกไปได้ในทิศทางที่ดีด้วยการที่เป็นผู้ที่มีคุณภาพรู้จักใช้เหตุใช้ผลนะครับไม่เอาในเรื่องของ เกี่ยวกับอารมณ์แม้จะบางสถานการณ์อาจจะมีอารมณ์มาก็ตามก็พร้อมที่จะระงับอารมณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับราชาถือดาบนะครับผู้ที่อยู่ในกองเหตุของผลนะครับแม้จะมีบางสถานการณ์เข้ามาอารมณ์ที่อาจจะอุ่นงานปลันเล่นบ้างก็ตามนะครับกับสถานการณ์ที่อาจจะเข้ามาโดยที่ไม่คาดคิดไม่ได้ตั้งตัวระวังนะครับแต่ก็พร้อมที่จะจัดการบริหาร ตัดสินใจในทิศทางที่ดีเพื่อให้สถานการณ์นั้นอะไรที่เป็นอุปสรรคนั้นได้ออกไปนะครับส่วนเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มี 6 1 7 5 6 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงของท่านในวันนี้ Four of Pentacles 4เหรียญนะครับแล้วก็ Eight of Cups 1ถ้วย Wheel of Fortune นะครับสถานการณ์ของการงานหรือธุรกิจของชาววันพุธกลางคืนก็มีความมั่นคง ในทิศทางที่ดีนะครับมีความเป็นเสถียรในการที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆให้เกิดขึ้นเข้ามาเติมเต็มในการที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดีขึ้นเรื่อยๆก็เป็นโอกาสดีๆบางคนอาจจะมีการขยับขยาย เส้นทางใหม่ของธุรกิจหรือการงานนะครับหรืออาจจะมีการต่อยอดงานเดิมธุรกิจเดิมนะครับเพื่อให้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเติบโตมากยิ่งขึ้นคนที่ว่างงานนะครับก็มีโอกาสในการที่จะได้รับพลังดีๆนะครับกับการถูกมอบหมายงานมาให้ได้มีงานทำที่จะได้มีรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับส่วนการเงินในวันนี้ก็มีความมั่นคงให้กับชาววันพุธกลางคืนในทิศทางที่ดีนะครับ เงินที่เกิดจากความสำเร็จนะครับที่ร่างรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงบางคนก็มีโครงการอะไรใหญ่ๆในเรื่องของการงานที่ได้ผลประโยชน์ในเรื่องของเงินก้อนโตๆนะครับหรือใครที่ถูกพลังแห่งความรักเมตตาเสน่หานะครับก็เข้ามามอบสิ่งดีๆให้ในเรื่องของการเงินเงินก้อนโตๆหรือในเรื่องของบ้านของรถนะครับที่มีเข้ามาส่วนบางคนก็อาจจะเกี่ยวกับมรดกนะครับมรดกทรัพย์สินที่มีเข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆที่ทำให้ทิศทางของการเงินฐานะการเงินนั้นแม้จะมั่นคงอยู่แล้วก็มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็เติบโตสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดนะครับก็อาจจะ หวงแหนในความโสดอยู่นะครับก็ยังอยากจะอยู่การสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้มากกว่าส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับเดินทางเกิดขึ้นก็มีโอกาสพบรักดีๆเข้ามาเติมเต็มให้เกิดความรู้สึกดีๆกับใครสักคนแล้วก็มีการพัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์ที่จะเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นนะครับความรักความสัมพันธ์แม้นบางสถานการณ์อาจจะมีอาการของการหึงหวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับแต่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับก็ทำให้สถานการณ์ของความรักนั้นก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีแล้วก็รู้จักเติมเต็มพลังดีๆนะครับพลังแห่งความรักที่ล้นใจให้กันก็ทำให้มีการพัฒนาในความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ใต้สำรับนะครับ Ten of Pentacles 10 เหรียญนะครับความสุขความสมบูรณ์ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่เติมเต็มให้ในทิศทางที่ดีที่มาจากการใช้พลังที่ดีๆนะครับทั้งความรู้ความสามารถรู้จักใช้วาจารู้จักใช้เสน่ห์และพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เป็นพลังเกื้อหนุนที่ดีบุญบารมีของท่านก็ส่งเสริมในทิศทางที่ดีที่ก่อให้เกิดความสุขความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์การที่จะทำอะไรเดินหน้าต่อไปก็เติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับ The Magician นะครับแล้วก็ The Hierophant นะครับแล้วก็ Two of Wands 2ไม้เท้าการที่จะรุกเดินหน้าต่อไปในอนาคตในทิศทางที่เติบโตนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของจากวันพุธกลางคืน ก็มี2กว่าไปครับมี4 1 1 0 1 0นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงของท่านในวันนี้ Three of Cups 3ถ้วย Queen of Swords ราชินีถือดาบนะครับแล้วก็ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย การงานธุรกิจของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับก็เกิดความเติบโตรุ่งเรืองสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ดีจะได้เฉลิมฉลองกับความสมหวังความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับการบริหารที่ในทิศทางที่ดูแลในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ ร่วมกลุ่มกับผู้อื่นก็ส่งเสริมพลังในการบริหารจัดการในทิศทางที่ดียอมรับในของความคิดเห็นของผู้อื่นที่ให้ผสมกลมกลืนไปกับความคิดความอ่านหรือพลังของตัวเองในทิศทางที่ดีนะครับใครทำธุรกิจในเรื่องของการดูแล สถานที่ให้พักอาศัยอะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามแต่หรือบ้านพักคอนโดบ้านเช่าอะไร ก็มีความเติบโตรุ่งเรืองหรือใครที่ทำอยู่กับบ้านนะครับหรือใครที่ร่วมกลุ่มกับบุคคลอื่นในการจัดเป็นกลุ่ม ในการสร้างผลิตภัณฑ์อะไรเกิดขึ้นนะครับก็มีความเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับการเงินเข้ามาอย่างความเหมาะสมคู่ควรสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับกับความสำเร็จนะครับการใช้จ่ายอะไรก็อยู่ในการควบคุมดูแลบริหารในทิศทางที่ดีให้เป็นไปในทิศทางที่เหมาะสมนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนโสดนะครับบางคนก็มีโอกาสนะครับออกงานสังสรรค์งานเลี้ยงนะครับหรือไปที่สถานที่หนึ่งที่ใด นะครับที่จะมีเข้ามาบางทีก็เพื่อนฝูงนำพามาให้ได้พบได้เจอนะครับส่วนบางคนก็ยังตั้งกำแพงอยู่พอสมควรนะครับยังไม่เปิด เส้นทางของความรักสักเท่าไหร่นักนะครับจึงอาจจะมีรักเข้ามายากสักนิดหนึ่งส่วนบางคนก็จะมีความพึงพอใจกับใครสักคนหนึ่งแต่ก็เพียงแต่ความรู้สึกไว้ในใจเท่านั้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นความรักความสัมพันธ์จะได้มีการดูแลกันในทิศทางที่ดีเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับที่ดูแลกันด้วยความใส่ใจมีเหตุมีผลเข้าดูแลซึ่งกันและกันนะครับอาจจะมีอะไรที่เข้ามาเฉลิมฉลองในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดความสุขเบิกบานขึ้นบางคู่ก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการที่จะตั้งครรภ์มีบุตรต่อไปนะครับ ไพ่ท้ายสำรับในวันนี้นะครับ King of Pentacles นะครับการ เติมเต็มด้วยพลังมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับกับการดูแลบริหารอย่างมีคุณค่ามีคุณภาพนะครับก็ส่งผลในเรื่องของการเติบโตเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับไม่ว่าในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับการบริหารทางการเงินหรือในแม้แต่ในเรื่องของความรักก็ตามนะครับก็มีการดูแลให้มีความมั่นคงเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีสู่ชัยชนะนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็จะได้รับการคลี่คลายเยียวยาออกไปในทิศทางที่ดีและเดินหน้าด้วยความสำเร็จด้วยความสมหวังการรุกคืบต่อไปด้วยชัยชนะนะครับแล้วก็อะไรที่เป็นปัญหาก็จะคลี่คลายออกไปในทิศทางที่ดีนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีก็มี3 1 3 1 3 1 4นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับ Seven of Cups 7ถ้วย Seven of Wands 7ไม้เท้าแล้วก็ The Sun นะครับก็ทิศทางของการงานธุรกิจของชาววันศุกร์ในวันนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับได้รับการพัฒนาไปในความเติบโตยิ่งขึ้นมีสถานการณ์ของการปกป้องในทิศทางที่ดีอะไรที่มีความสำเร็จนะครับก็มีการดูแลป้องกันให้เกิดความมั่นคงอยู่อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีบางท่านนะครับบางรายอาจจะมีสถานการณ์ของการต้องแข่งขันต้องทุ่มเทในวันนี้นะครับอาจจะมีการช่วงชิงโอกาสกับโครงการอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับแต่ก็ด้วยความเพียรพยายามของชาววันศุกร์เองก็สามารถที่จะคว้าชัยชนะโอกาสนั้นได้ในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ของความเติบโตสดใสนะครับส่วนบางคนก็จะมีไอเดียอะไรที่ต้องการอยากจะต่อยอดเข้ามาหรือมีการสร้างโครงการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับก็เป็นไอเดียที่ดีๆที่จะมีเข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับการเงินก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ The Sun ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีกับรายได้รายรับที่มีเข้ามานะครับกับบางสถานการณ์บางโครงการที่มีผลกำไรมากมายนะครับที่ สามารถคว้ามาได้ในทิศทางที่ดีแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยนะครับแม้จะมีในเรื่องของ The Sun ขึ้นมาก็ตามนะครับแต่7ถ้วยขึ้นมาต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะมีบางสถานการณ์ที่ทำให้สุ่มเสี่ยงเสียเงินจ่ายออกไปมากก็ได้นะครับ ก็เพราะว่ามีสิ่งดึงดูดสิ่งเย้ายวนเข้ามามากมายเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดบางคนก็ไกลเข้ามาก็แค่คบกันเป็นเพื่อนเท่านั้นเองนะครับบางคนก็อาจจะไปเจอความรักขึ้นแต่อาจจะเป็นรักที่ต้องทุ่มเทต้องใช้ความเพียรพยายามนะครับที่จะไปสู่ความสำเร็จในอนาคตต่อไปได้นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นก็เป็นช่วงของการพัฒนาความรักให้ดียิ่งขึ้นนะครับถ้ามีอะไรที่มันเป็น ต้องใช้ความทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์นั้นก็สามารถที่จะดูแลปกป้องให้สถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงและเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีไม่ว่าสถานการณ์ใดจะเข้ามาก็ตามนะครับส่วนไพ่ท้ายสำรับนะครับ 6ไม้เท้านะครับ Victory ความชัยชนะและรับชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เดินทางมากับการทุ่มเทแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยอะไรก็ตามนะครับสิ่งสำเร็จก็จะเกิดขึ้นได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีไปสู่ความสุขแนวทางที่ผ่านมาอะไรที่ผ่านมาที่เป็นจุดบอดจุดเสียก็จะเป็นแนวคิดแนวทางในทิศทางที่จะนำมาแก้ไขได้ในทิศทางที่ดีนะครับ Ten of Wands นะครับแล้วก็ Ten of Cups นะครับ ห้าถ้วยนะครับสิ่งที่ผ่านมาจะเป็นแนวทางแนวคิดในทิศทางที่ดี นะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์ก็มี 7 7 1 9 6 นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับ Four of Wands 4ไม้เท้า The Sun นะครับแล้วก็ Nine of Wands 9ไม้เท้านะครับการงานหรือธุรกิจของชาววันเสาร์นะครับก็มีความเป็นเสถียรมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับที่ดึงดูดไปเรื่องของความมั่นคงทางการเงินรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีความมั่นคงนั้นก็จะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆกับความเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับแม้มีสถานการณ์อะไรที่เป็นปัญหาเข้ามาวนเวียนเวียนให้ต้องแก้ไขก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะรับมือแล้วก็ยืนหยัดไม่ย่อท้อนะครับที่จะฝ่าฟันสถานการณ์อุปสรรคปัญหานั้นได้ด้วยดีแล้วก็ความมั่นคงเติบโตก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆในทิศทางที่ดีนะครับการเงินก็ดึงดูดเข้ามาในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จความเติบโตมั่นคงของการงานนะครับดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องมั่นคงมีความเป็นเสถียรในทิศทางของรายได้รายรับเข้ามานะครับโอกาสของการมีโชคมีลาภกับเงินก้อนโตๆแบบฟลุกๆหรือเงินที่อยากจะมาจาก บุตรหลานบริวารที่รักที่โปรดปรานนะครับอาจจะแวะมาเยี่ยมมาเยียนแล้วก็นำสิ่งดีๆทางการเงินเข้ามาให้เติมเต็มในทิศทางที่ดีที่จะให้ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทางการเงินคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนที่โสดนะครับที่อยู่กับครอบครัวก็มีความสุขเบิกบานในทิศทางที่ดีก็ยังไม่ ปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะครับก็อยู่แบบโสดๆก็สุขดีนะครับส่วนบางคนนั้นก็มีโอกาสความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับอาจจะมีใครเข้ามาสร้างความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นส่วนคนที่เคยมีปัญหาทางด้านความรักมานะครับก็จะอยู่ในสถานการณ์ของการพักเยียวยารักษากายใจให้เป็นปกตินะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์วันนี้ความรักความสัมพันธ์ก็มีการพัฒนาเติบโตไปในทิศทางที่ดีแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วในความรักความสัมพันธ์ก็มีการดูแลเอาใจใส่กันในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็นปัญหาก็พยายามแก้ไขคลี่คลายให้ออกไปนะครับแล้วก็เติมเต็มกับพลังดีๆบางคู่ก็มีโอกาสข่าวดีในเรื่องของการที่จะมีตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนไพ่ใต้สำรับของชาววันเสาร์นะครับ Queen of ว่านะครับราชินีถือไม้เท้าผู้ที่มีคุณภาพมีศักยภาพในการบริหารจัดการในทิศทางที่ดีไม่ว่าปัญหาอะไรจะจุกจิกแค่ไหนนะครับก็พร้อมที่จะแก้ไขสถานการณ์เหล่านั้นให้เบ็ดเสร็จได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็บริหารให้ไปสู่ของความสำเร็จความเติบโตนะครับแล้วก็สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเป็นสิ่งดีๆในการที่จะเริ่มต้นอย่างมีคุณค่าไปสู่ของความมั่นคงความเติบโตความรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งถือไม้เท้านะครับหรือในเรื่องของหนึ่งไม้เท้านะครับแล้วก็ไปสู่ความเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จมั่งคั่งด้วยความเป็น10เหรียญนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ก็มี4 1 9 9 1 3นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ